สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้าอิง YouTube จ้า พาเพื่อนๆมาเบิ่งดอกไม้งามงามค่ะเพื่อนๆ ดอกคุณนายตื่นสายค่ะ ซื้อมวลมวลซื้อไทยๆเพิ่นซื้อไว้หยังน้อ เอิ้นแต่เพิ่นคุณนายตื่นสาย คุณนายตื่นสายเนาะค่ะ งามงามมึงดูค่ะเพื่อนๆ เออก็ดีอย่างหนึ่งเด้อล่ะเนาะค่ะเนาะ มีดอกไม้เห็นแล้วก็เป็นที่ว่า มีชีวิตชีวาเนาะค่ะ ชื่นใจค่ะเพื่อนๆ อันนี้มุมดอกไม้เด้อค่ะ คุณนายตื่นสายค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้หน้าบ้านเป็นไม้ประดับชนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆ อ้ายอาอิงก็ได้มีไม้ประดับแด่ ผักสวนครัวแด่เนาะค่ะ ผสมผสานค่ะเพื่อนๆ ว่านหางจระเข้ก็เป็นไม้ประดับได้ค่ะ เป็นยาสามัญประจำบ้านพร้อมค่ะ งามงามค่ะเพื่อนๆมึงดู ค่ะ เสียงเขาแคกเขาแคกพอดีคุณตามาซื้อขยะค่ะ ซื้อขวด ค่ะ ก็เลยยืน ยืนเฝ้าเพิ่น ยืนเบิ่งน้ำเพิ่นยืนไปยืนมาก็เลยเห็นดอกไม้งามค่ะ คุณตาเพิ่นมา ซื้อขวดค่ะ อันนี้เพื่อนๆเคยเห็นบ่ค่ะ บัวสวรรค์ ต้นบัวสวรรค์นี่เป็นดอกงามงามนะคะ บ่ได้อัน บ่ได้ตัดแต่งกิ่ง ก็เลยบ่เป็นดอกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า เขามีแต่เอาอันแร่ธาตุอาหารไปเลี้ยงใบเบิดค่ะเพื่อนๆ ใบงามใบอุดมสมบูรณ์ค่ะบ่มีเวลาตัดแต่งกิ่งเลยค่ะ ก็เลยปล่อยเพิ่นเป็น ธรรมชาติแบบนี้เด้อค่ะเพื่อนๆ อัน ไปเบิ่งอยู่ทุ่งศรีเมืองนะคะต้นต้น ต้นหนึ่งเขาเจ้าขาย ห้าร้อยขึ้นไปเด้อค่ะ เพื่อนๆ มันเป็นไม้ประดับเป็นไม้สิริมงคลไหมคะ แต่ว่าช่วงนี้เขาใบใบปกคลุมหลาย อันคงสิได้กินแร่ธาตุอาหารมาเลี้ยงใบหลายกว่าเนาะค่ะ ใบก็แตกยอดอยู่ตลอดค่ะเพื่อนๆก็เลย ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ คุณตา คุณตามาซื้ออัน ขวดค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ หน้าบ้าน ปลูกไว้ค่ะว่านหางจระเข้ ขยายพันธุ์ว่านหางจระเข้ไว้ค่ะ เป็นยาหนึ่งก็ เป็นยาสมุนไพรแล้วก็เฮาก็ไปเฮ็ดปรมัตถ์โอ้ยสรรพคุณหลายอย่างค่ะเพื่อนๆ หอมแบงค่ะก็ปลูกไว้ ถอนกินเรื่อยๆก็ปลูกเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ นี่ห้อยตัดไปกินค่ะ ตัดออกเดี๋ยวเขาก็ปรุงใหม่ค่ะเพื่อนๆ มีทั้งใดไม้ประดับแล้วก็เฮาก็ปลูกผักสวนครัวผสมผสานกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ผักชีไทยขึ้น ปกติจะขึ้นเต็มเบิดนะคะเพื่อนๆถอนไปกินเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวสิหว่านใหม่ค่ะเพื่อนๆ อืมอันนี้ดอก นี่ก็เป็น ไม้ประดับค่ะไม้สิริมงคล ค่ะเพื่อนๆนี่ก็ต้นใบย่อค่ะ อืม มะเขือเปราะก็อยากเกิดน้ำค่ะเพื่อนๆโอ้ยฝนตกเมื่อคืนฝนตกแห้งหลายค่ะเพื่อนๆเบิ่งเบิ่งบักต้นบักย่อมเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น กลุ่มไม้ประดับเนาะค่ะเพื่อนๆอืมนะคะ มุมนี้คือกันค่ะเพื่อนๆ เป็นว่านสมุนไพรค่ะช่วงนี้อ่าโซนนี้เป็นว่านสมุนไพรเดี๋ยวเสียมาปลูกอีกอยู่ค่ะสะสมว่านตั้งแต่สมัยอันตาแล้วยังมีชีวิตอยู่พุ่นละค่ะก็เลยปลูกไว้ค่ะอันนี้สิเป็นว่านสารพัดพิษค่ะ พวกขี้เข็บแมงงอดตอดนะคะแม่ค่ะ พวกขี้เข็บแมงงอดตอดนะคะเพื่อนๆเอาไป ฝนกับผสมบักนาวท่าค่ะ มันสิดูดพิษออกมาค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น เศรษฐีเรือนในค่ะเพื่อนๆปลูกใส่ ขอนไม้ค่ะ พ่อบ้านก็มักแบบ ประดับประดาค่ะเป็นผู้หามาค่ะขอนไม้ คิดเบิ่ง <laughs> เบิ่งพ่อบ้านเฮ็ดด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ นะ ผลไม้กิน บักเขียบน้อยหนาค่ะเป็นลูกใกล้จะใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้ยเบิ่งน้อยหนา บักเขียบป้าจุ่มนั่นเป็นตังว่าหลายหน่วยค่ะเพื่อนๆ สิได้กินบักเขียบกินน้อยนาของเฮาเองนะคะผลไม้ ดูค่ะเพื่อนๆ โอ้ ค่ะ ก็ดีได้ค่ะเพื่อนๆปลูกไว้นะคะ เป็นได้กินผลไม้ของเฮาพุ่นนะคะไม่ต้องได้ไปซื้อเลยอ่ะอิงไม่ได้ไปซื้อเลยค่ะเพื่อนๆมึงดูพุ่นนะ ไม่ได้ซื้อผลไม้กินเลยนะคะเพื่อนๆปลูกไว้ค่ะพุ่นนะ นี่อันนี้ก็ต้นนี่ก็คือ หม่อนไข่พุ่นนะคะต้น พุ่นนะผลไม้ ผลไม้กินเต็มบ้านเต็มเฮือนค่ะเพื่อนๆมึงดูค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเบิ่งชมพู่ด้วยจ้ะ อันนี้เหลืองแล้ว สุกแล้วค่ะเพื่อนๆมาพุ่นนะ ผลไม้เต็มบ้านเต็มเฮือนค่ะเพื่อนๆไม่ได้ซื้อแล้วค่ะ ยังแต่ทุเรียนนั่นล่ะเพื่อนๆมักกินทุเรียนยังบ่ทันได้ใหญ่เลย พุ่นน่ะชมพู่ค่ะเพื่อนๆดอกเต็มพุ่นน่ะชมพู่ค่ะเพื่อนๆ เออพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ค่ะเพื่อนๆเด้ ชมพูค่ะเพื่อนๆ เพื่อนนะ <laughs> จ้าเพื่อนเพื่อนๆชมพูดอกเต็มอยู่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ป้าท่านี่สิพาเพื่อนๆไปเบิ่ง มะยม ป้ามาเบิ่งงานบักยมดูค่ะนะเพื่อนๆนี่อันนี้ก็หน้าบ้านอันนี้หน้าบ้านนะคะ จัดมุมสวยๆของพ่อบ้านนะคะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวเอาตังค์น้ำคุณตาก่อนค่ะ ค่ะขายขวดค่ะ ป้า บักย่อมมะยม คือมาดกคักดกแน่แท้ แห้งสิได้ดำหน้าหรอคะเพื่อนๆมือนี้สงสัยสิได้ปีนต้นบักย่อม เก็บบักย่อมไปเชื่อมแน่ๆเลยค่ะเพื่อนๆมันดกคักดกแน่ค่ะ มึงดูเป็นเงาเป็นเงาอยู่ค่ะเพื่อนๆโอ้ย เชื่อมแซ่บแซ่บด้วยเชื่อมไปสกินเนาะค่ะเพื่อนๆ เฮ็ดเป็นของหวาน ปาดปาดบักย่อมกำลังโลนค่ะเพื่อนๆมึงดู โลนกำลังเริ่มโลนแล้วค่ะเพื่อนๆ ขนาดสลัดลูกไปเมื่อกี้เป็นต้อไหมคะเพื่อนๆโอ้ยมึงดูค่ะ เป็นเงาเป็นเงาอยู่ <laughs> มึงดู ป้า ป้าดเป็นอย่างนั้นป้าดเพื่อนๆ แต่สะออนคักสะออนแน่นะจ้าผลไม้เต็มบ้านน่ะอิงบ่รู้ว่าสิกินอีหยังเด้อจ้าเพื่อนๆนี่โอ้ยเพื่อนๆมัน เกินว่าจักสิกินอีหยังล่ะค่ะเพื่อนๆมันหลายแนวกินค่ะบางทีก็มีเวลาเก็บไปให้เพื่อนบ้านเนาะค่ะบางทีเขาก็บ่มีเวลาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวสิได้ดำหน้าเราเด้ออิงค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแก้วมังกรอีกเด้อจ้าเพื่อนๆมึงดู โอ้โอ้โอ้ผู้ใดอยากกินตำบักย่อมได้บ่จ้า มาเอาเด้อผู้ใดอยากกินตำบักย่อมจ้าดกคักดกแน่ค่ะอิงกินบ่เบิดจ้า เชื่อมก็เชื่อมบ่เบิดดอกค่ะพี่น้อง ฝนตกแห้แห้งฝนตกติดต่อกันจ้าปีนี้รู้สึกฝนจะดีค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้นะ ลมมาแห้งเฟื่อยลงค่ะอันนี้ก็ต้นมอนไข่ค่ะ บางต้นบักต้นบักนาวบางต้นบักตองปกคุ้มเลยค่ะ บักนาวก็เป็นหน่วยพอได้กินจ้าบ่ได้ดูแลปลูกหลายๆอย่างก็บ่ค่อยดูแลบ่ทั่วถึงดอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเวลาเฮาน่ะบักนาวก็พอได้กินอยู่ค่ะเพื่อนๆบ่ค่อยได้ดูแลอิหยังมากมายเพราะว่ามันบ่มีเวลาแหมจ้า ปลูกส่วนมาก ปลูกส่วนมากสิปล่อยไปเป็นธรรมชาติเลยแหม ค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็ปลูกก็พอได้กินนั่นแหละจ้าเพราะว่าบ่ได้ดูแลอิหยังเลยตามที่ปลูกต้นไม้ผลไม้ต่างๆส่วนมากก็จะปลูกแบบธรรมชาติบางทีเฮาก็บ่ไหวค่ะดีกว่าเฮาบ่มีกินค่ะเพื่อนๆปลูกทิ้งไว้แล้วก็อันใดได้กินก็ได้กินค่ะเพื่อนๆอันใดบ่ได้กินก็ปล่อยไปเพราะว่าบางทีเฮาก็ดูแลบ่ทั่วถึงค่ะฝุ่นเรื่องฝุ่นเรื่องปุ๋ยเฮาก็บ่เน้นหนักส่วนมากก็อิงก็เฮ็ดเอาซื้อปุ๋ยเพราะว่าเฮาได้ซื้ออันปุ๋ยขี้งัวขี้ไก่แหมค่ะซื้อหลายก็เฮาก็บ่อยากซื้อเนาะจ้าเพราะว่าเฮาบ่มี เฮาซื้อมาเฮาก็ผสมเฮ็ดปุ๋ยดินเฮ็ดปุ๋ยผสมเอามาเฮ็ดปุ๋ยหมัก ผสมพวกหญ้าพวกอ่า อ่าใบไม้ใบอิหยังของเฮาน่ะจ้ะพืชสดแด่ อ่าใบไม้แห้งแด่เนาะค่ะเพื่อนๆก็จะใส่ตรงนั้นล่ะจ้ะเป็นที่ เป็นที่อันลดต้นทุนของเฮาค่ะที่ปลูกพวกต้นไม้เนาะค่ะพวก บักตองกับโปกคุ้มสิได้ตัดออกเด้อค่ะเพื่อนๆโอ้ยสลัดลูกออกแล้วพุ่นน่ะ ปลูก ปลูกทิ้งไว้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าใหม่ เป็นคน หน้าบ้านก็เต็มต้นไม้เต็ม ค่ะเพื่อนๆเนี่ย เต็มค่ะของอยู่ของกินเนาะจ้า ปลูกทิ้งไว้ค่ะเพื่อนๆแก้วมังกรค่ะแก้วมังอันนี้ต้นบักนาวถือฝนแล้วก็ ใบเขียวใบงามค่ะเพื่อนๆพูดนะแก้วมังกรกำลังจ้ะกำลังเป็นดอกแล้วค่ะเพื่อนๆเป็นสิบปีแล้วเด้อค่ะนี่เกลปลูกแก้วมังกรง่ายที่สุดบ่เคยมาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าหวานค่ะ นี่ข้างนอกกำลังเป็นดอกแล้วค่ะเพื่อนๆอ๋อพูดนะ ปลูกไปแซวสะไปจังซั่นละค่ะเพื่อนๆ โอ้ยจ้ะโอ้ยแดดฮ้อนค่ะเพื่อนๆ หลังบ้านข้างบ้านปลูกไว้ข้างๆบ้านอันนั้นแม่น ปลูก ผักชีไทยดอกค่ะเพื่อนๆหัวตะเกิด ค่ะ เดี๋ยวสิหาหม่องปลูกอ่าเสาวรสอีกค่ะเพื่อนๆยังหายังหาหม่องยังบ่ได้เลยจ้ะหม่องที่จะปลูกเสาวรสค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เฮ็ดว่าสิเฮ็ดค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเฮ็ดปลูกผักชีไทย เกิดดีอยู่จ้าแต่ว่าคือหายยุบไปแทบบุนี่นี่ กำลังสิเกิดค่ะผักชีไทยโรยไว้ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เมล็ดมะละกอบ่ได้ออกคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะฟ้าวบางทีก็บ่มีเวลาค่ะเพื่อนๆมันแบบ ยากงานนำแด่เนาะค่ะบางทีก็ได้ถ่ายคลิปบางทีก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่าอาอิงก็บ่ได้จดจ้องว่าสิถ่ายคลิปตลอดเลยค่ะเพื่อนๆก็เฮ็ดงานไปนำค่ะอันนี้ มะละแอนบักฮุงค่ะนี่แหละพันธุ์ที่อาอิงได้ลงคลิปไปนะจ๊ะ อันการเก็บเมล็ดพันธุ์ มะละกอค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิอ่าให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่ เฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่ค่ะวิธี อัน เกิดง่ายเกิดหลายค่ะเพื่อนๆมึงดูพุ่นนะพุ่นนะ ป้า <laughs> เกิดอีหลีเกิดดีอีหลีตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ อืม ปลูกทิ้งไว้ค่ะเพื่อนๆพืชผักสวนครัวเฮาต่างๆบักพริกก็กำลังดกดกค่ะเพื่อนๆใกล้สีแดงแล้วค่ะ มาตุไอ้ ฮะ บักพริก ป้าบักพริกกระดกดกค่ะเพื่อนๆมึงดู มึงดูพุ่นนะบักพริกกำลังดกค่ะ โอ้ยเดี๋ยวลาเพื่อนๆไปก่อนได้จ้าแดดฮ้อนแล้วค่ะ ขอตัวไปซักผ้าก่อนค่ะเพื่อนๆ พอดีอันคุณตาเพิ่นมาซื้อขยะค่ะก็เลยก็เลยยืน ยืนเบิ่งเพิ่นอยู่ค่ะก็เลยโอ้ย พาเพื่อนๆชมสวน ไปสวนครัวไปก็น่าวะก็เลยพาเพื่อนๆมาติดตามรับชมเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะจ้าขอบคุณหลายๆนะคะที่มาติดตามรับชมช่องอิง Youtube หมาเพิ่นหมา การดูแลการดูแลพืชผักสวนครัวของเฮากะ เฮ็ดแบบง่ายๆสบายๆนั่นแหละค่ะเพื่อนๆกะ กับ เฮ็ดปุ๋ยดินแด่เนาะจ้าแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่ขี้งัวค่ะ อ่าน้ำหมักของเฮาแด่ค่ะเพื่อนๆที่มาซอยหดเนาะค่ะ ก็บ่ค่อยได้เน้นอินทรีย์หยังค่ะกับส่วนมากก็เป็นปุ๋ย พื้นๆของเฮาเนาะค่ะเพื่อนๆนี่ กำลังเป็นดอกเดี๋ยวใกล้สิสุกแล้วเด้อนี่ค่ะมันสิเป็นสีนวลๆค่ะเพื่อนๆถ้าสมมติว่าตอนแรกเขาก็จะเป็นสีเขียวๆต่อมาเขาก็เป็นสีนวลๆต่อมาเขาก็สิเป็นเม็ดสีแดงๆค่ะก็จะเริ่มสุกแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้พาเพื่อนๆชมแค่นี้ก่อนเด้อจ้าอิงขอลาเพื่อนๆไปก่อนจากคลิปนี้จ้า สวัสดีจ้า